ทำไมเรามาอยู่ที่นี่
ฉันอยากเข้าห้องน้ำฉันหวังว่าน็อตจะเพิ่มหนูเข้ามานะ
สวัสดีทุกๆคน วันนี้ผมเรียกทุกคนมานี่เพื่อจะบอกบางสิ่งบางอย่าง ผมรวยน่ะ มีเงินใช้เยอะแยะเลย ฉันเพิ่มเงินมาใน Minecraft สกุลเงินใหม่อะฮะ เพิ่มเงินมาใน Minecraft งั้นเหรอ
เพิ่มเงินเข้ามาใน Minecraft งั้นเหรอ
ไม่ต้องห่วงทุกคน เราจะเรียกว่านัฟดอลลาร์ คุณสามารถซื้อไอเทม ไดมอนด์ฉันต้องการนาย ได้เลย
แล้วจะต้องทำไงถึงจะได้เงินน่ะ
เป็นความคิดที่ดีเอลซ่าหัวโปก คนที่ดีจะได้รับเงิน ฉันจะแสดงตัวอย่างให้ดู ขึ้นมาบนเวทีหน่อยสลับ
คุณดูเหมือนเทพเจ้าเลย
ก็แค่เป็นคนดีแบบเขา ขอให้สนุกนะคนจนทั้งหลาย ฮ่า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  ฉันลืมเงินน่ะ จะเกิดอะไรขึ้นค่าเงินเพิ่มเข้ามาใน Minecraft มีอะไรให้ช่วยไหม
ฉันอยากซื้อเอมารอนน่ะ
นี่เป็นเรื่องตลกใช่ไหม
ฉันมีเงินห้าร้อยดอลลาร์ ฉันต้องการสามสิบสองเม็ด หวัดดี คุณยังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ฉันอยากได้เอมารอนแล้วนะ ขอบคุณ
บอสครับ เรามีปัญหาแล้ว โน้ตได้เพิ่มเงินเข้ามา เราจะทำยังไงกันดี ฉันรู้ว่านายปัญญาอ่อน เอมอรอนก็คือเงินนั่นแหละ ดูนี่สิบอส ชีวิตของพวกเราจบแล้ว มันเกิดอะไรขึ้น นี่คือเศรษฐกิจที่หลอกลวง เราจะเอาเอมอรอนไปไว้ที่ไหนล่ะ ผมไม่รู้ครับหัวหน้า นี่มันฝันร้ายชัดๆ เขาแก้ไขมันเพื่ออะไรกันล่ะ นี่หมายถึงเรามีแค่ทางเดียวเท่านั้น
ฉันต้องการมัน ฉันต้องการเงิน ฉันไม่สามารถมีชีวิตอยู่แบบนี้ ฉันต้องการอาหาร
คุณคะ หยุดก่อนค่ะ
ฉันกำลังหิวโหย ฉันต้องการเงิน
การขุดเหมืองช่วยอะไรคุณไม่ได้ค่ะ คุณต้องไปทำงานหนัก เงินไม่ได้งอกออกมาจากต้นไม้นะคะ
คนพูดถูกคุณผู้หญิง ฉันต้องหาทำงานสร้างอนาคต
แต่มันงอกออกมาจากหิน บอสครับ ผมมีไอเดีย เนื่องจากเงินมีราคา เราจะต้องใช้มันในการค้าขาย แล้วมรกตล่ะจะเอาไง เงินก็คือมรกตแบบใหม่ครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดู หมึกห้าอันราคาเท่าไหร่ โอ้ สวัสดีครับ ราคาก็เท่านี้เลยครับ ยังกดราคาเหมือนเดิม ฮ่าไอ้ขี้แพ้มันจน
แกมันตัวคนเดียวแกมันกุยโง่
งานการก็ไม่ทำไปบ้านเลยไอ้ขี้แพ้
ไป
โอ้ แกมีบ้านด้วยเหรอ
ร้องไห้เหรอน็อต
ไม่มีใครชอบแก
แกมันน่าเกลียดด้วย
แกอาศัยอยู่ในบ้านดินที่นี่เลยไป
ใส่หัวไปออกจาก
ฉันเกลียดการปรับปรุงนี้ ฉันไม่มีเงินเลยสักกะบาท ไม่สามารถซื้อของได้ ฉันอยากจะคราฟเงินได้ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องง่ายๆก็คงดี ฮ่าฮ่าฮ่านายลองดูมันสิ มันไม่มีเงินน่ะ พวกนายดูจนมาก มีเงินเท่าไหร่กันเนี่ย ฉันชอบช่วยคนจนน่ะ
กูตายแป๊บ
โอเคฮะ ถ้าคุณชอบนะก็อย่าลืมแชร์กดไลค์ แชร์ Subscribe ด้วยนะครับ อ่า ถ้าชอบตรงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ถ้าผมพากย์ตรงไหนผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ บาย